สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังเรื่องราวความรักสองวังโขงนะครับ คลิปนี้อยากทำคลิปสอบถามผู้ที่รู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีการแต่งงานของสาวลาวแถวเมืองนองนะครับ เพราะว่ามีหัวหน้าเพิ่นจะไปขอสาวนะครับ หัวหน้าคนไทยเฮานี่เป็นหนุ่ม กทม. อายุ 60 ปีพอดี ได้พบรักกับสาวเมืองนองอายุ 25 ปีเป็นแม่ฮ้างนะครับ พบรักกันมา 3 เดือน เพิ่นก็โทรมาปรึกษาผมนะครับ เพิ่นเห็นคลิปผมนี่ครับ ขอปรึกษาหน่อยครับ ผมก็บ่รู้เรื่องวัฒนธรรมประเพณีทางพุ้นนะครับเนาะ เพิ่นว่าจะไปเข้าไปแต่งสาวลาวนะครับ สาวลาวเรียกสินสอด 30 ล้าน ก็ประมาณ 4-5 หมื่นบ่ครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือว่า ถ้าแต่งกันแล้ว ถ้าไปขอไปแต่งกันน่ะ ให้นอนที่บ้านสาวลาวจัก 3 คืนถึง 5 คืน นี่แหละครับ ปัญหามัน เพิ่นบอกผมแบบนี้ครับ เผ่าผู้ไทย อาล่องบ่ครับ หรือเผ่าใด ถ้ารู้บอกแน่ครับ เพิ่นบอกว่าอาล่อง ผมเลยทำคลิปถามท่านผู้รู้นะครับ มันแม่นบ่ครับ ไปผูกคอต่อแขนแล้วก็มอบเงิน 4-5 หมื่นแล้วก็มาบ่ได้เนาะครับเนาะ ให้นอนซะก่อนจัก 3 มื้อถึง 5 มื้อ แต่ว่าบ่ได้นอนบ้านผู้สาวเด้อครับ ให้สร้างบ้านอีกต่างหาก มันจั่งบ่ผิดผีเป็นประเพณี สิสร้างเป็นกระต๊อบไม้ไผ่หรือหยังก็ได้นะครับนะ บ่จำเป็นต้องสร้างราคาแพง เพิ่นบอกผมแบบนี้นะครับ เพิ่นโทรถามพ่อแม่ผู้สาวกับเจ้าโคตรเจ้าตานะครับ เพิ่นจะเข้าไปแต่งไวๆ นี่นะครับเนาะ แต่ว่าผมก็บอกเพิ่นแล้วว่า ถ้าไปแต่งบ่มีใบบ่มีหยังเนี่ย มันจะผิดกฎหมายบ่ เพราะว่าช่วงนี้กระแสมันแฮงนะครับ มันสิแต่งได้บ่ มัดแขนได้บ่ มันสิบ่ถูกจับบ่นะครับเนาะ ก็เลยทำคลิปนี้สอบถามนะครับ ผู้รู้นะครับนะ จั่งหัวหน้าอยู่ กทม. เนี่ย เพิ่นก็คุยกับสาวลาว 3 เดือน ฝากเงินฝากหยัง ซื้อเครื่องซื้อของ ซื้อโทรศัพท์ให้เบิดแล้วครับ จนได้ติดต่อกันผ่านยูทูบเบอร์แอดช่องหนึ่งนะครับเนาะ ผ่านแอดช่องหนึ่งของเมืองนองนะครับ เพราะว่ามื้อที่ไปแต่งเดือนหน้านี่ละ เดือนใกล้ๆ นี่แหละครับ เขาจะมารับเพิ่นอยู่สะหวันนะเขต ผมบอกว่าหัวหน้าจะไปจั่งใด เพิ่นบอกว่าจะเช่ารถมอไซค์ไป ถ้าเหมารถมันแพง ผมก็เข้าไปเมืองลาวอาทิตย์ละเทื่อหรือเดือนละสองสามเทื่อเนี่ย มันมีมอเตอร์ไซค์เช่าอยู่สะหวันนะเขตบ่ครับ ผมเห็นแต่แขวงคำม่วนมีมอเตอร์ไซค์เช่ามื้อละ 300 เพิ่นบอกผมว่าเพิ่นได้เบิ่งใน เพิ่นเสิร์ชเบิ่งในเน็ตแล้วมี เพิ่นบอกว่าผมแบบนี้นะครับเนาะ โอ้ แต่ขี่มอไซค์ไปแถวเมืองนองมันหลายร้อยกิโลเลยครับ สิเซาจักมื้อก็บ่รู้นะครับเนาะ ไปนอนคืนผู้สาวอีก 3 มื้อถึง 5 มื้อนะครับ ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตเข้าไปครับ แบบนี้นะครับนะ ผมถามว่าหัวหน้าได้เฮ็ดพาสปอร์ตให้สาวแล้วบ่ ยังบ่ทันเฮ็ดนะครับ ว่าจะฝากเงินไปเฮ็ด สาวบอกว่า 4,000 กว่าบาท ผมบอกว่า ผมถามว่าแน่ใจแล้วบ่ เขาบ่ต้มบ่ตั๋ว ผมบอกแน่ใจ เพิ่นได้พูดคุยกับทั้งพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝ่ายหญิงวิดีโอคุยกันเรียบร้อยเบิดแล้ว เรื่องประเพณีแต่งดองและค่าสินสอดต่างๆ หมดแล้ว สาวเขาอยากมาทำงานในไทยนะครับ แต่งแล้วสาวเขาอยากมีงานทำ อยากมีอาชีพ เพราะว่าทางพุ้นมันกะบ่มีอาชีพนะครับ เป็นไร่ เป็นไฮ่ เป็นดงนะครับเนาะ เพิ่นก็บอกผมแบบนี้นะครับ ผมก็บ่รู้ เพิ่นถามว่ารู้บ่ ขอปรึกษาแหน่ ผมก็เลยทำคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาบอกเลยครับ ผู้ใดรู้เรื่องวัฒนธรรมประเพณีของเผ่าประชาชนคนลาวแถวเมืองนองนะครับ ผมจะถามหัวหน้าปู หัวหน้าปูก็จะน่าบ่รู้นะครับเนาะ เพิ่นบอกว่ามัดแขนแล้ว มอบเงินแล้ว ทำพิธีเลี้ยงเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็บ่ให้ผิดผี ให้ออกเรือนนะครับ ให้ออกเรือนเลย หมั้นปุ๊บขอปั๊บ แต่งปุ๊บนี่ ให้ออกเรือนเลย ถึงบ่มีเรือนก็ไปสร้างไม้ไผ่ สร้างกระต๊อบ พอเป็นพิธีนอน แต่งปุ๊บจะเอาไปนอน ผมว่าคือบ่ไปนอนรีสอร์ท เขาบอกว่าบ่ได้ นอนรีสอร์ทก็บ่ได้ ต้องให้นอนบ้านผู้สาวนะครับ แต่บ่ผิดผี เพิ่นบอกแบบนี้ โอ้ แบบนี้ก็มีบ่ครับ แต่ว่านอนเฮือนผู้สาวบ่ให้นอนเฮือนคุณพ่อคุณแม่เขาเด้ ให้ออกเฮือนนะครับ แต่งแล้วให้ออกเฮือนจั่งบ่ผิดผี ก็คือหัวหน้าเพิ่นว่าจะให้คนสร้างกระต๊อบสร้างหยังไว้นะครับนะ ไปนอนจักสองสามคืน โอ้ แนวนี้มันมีบ่ครับนะ ผมเสียวอย่างเดียวคือว่า เห็นข่าวในโซเชียลว่าหนุ่มต่างประเทศไปแต่งงานกับสาวลาว ถ้าบ่มีใบยืนยันหรือทำถูกต้องตามประเพณีหรือบ่ได้จดทะเบียนนี่ มันผิดนะครับ ลักษณะจั่งนี้มันสิผิดบ่นะครับ แต่ว่าคันมีใบแจ้งนั่นแจ้งนี่ก็น่าจะบ่ผิดเนาะครับ เพิ่นบอกผมว่าบ่ผิดดอก เพิ่นได้เว้ากับกรรมการนายบ้าน คุณพ่อคุณแม่ผู้สาวแล้ว ประเพณีมันเป็นแบบนี้ เพิ่นว่านะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็ โอ้ งงคือกันครับ หัวหน้าทั้งหลายนะครับนะ ผมว่าจะไปเฮ็ดเวียกแล้วครับ เพิ่นไลน์มาบอก คุยกันก็เลยอัดคลิป ด่วนสู่กันฟังนะครับนะ ว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าหนุ่ม กทม. วัย 60 ปีนี่ สิอันตราย สิโดนจับบ่ เขาไปขอสาวคนนี้นะครับนะ น้องเขาก็เป็นสาวเมืองนอง อายุ 25 ปี เป็นแม่ฮ้างนะครับเนาะ คุยกันมา 3 เดือนก็ได้ส่งเสียกัน ซื้อโทรศัพท์ให้กัน จะฝากเงินไปเฮ็ดพาสปอร์ต 4,000 น้องเขาบอก ถ้าไปเฮ็ดเองอะ 2,000 นะครับ เพิ่นก็จะเดินเรื่องแล้วครับ อันเดือนหน้าเลยนะครับ ใกล้ๆ แล้ว บ่ถึง 30 มื้อแล้วครับนะ เพิ่นเตรียมตัวจะเข้าไปแล้ว นัดกับยูทูบเบอร์ฝั่งพุ้น ผู้ที่เป็นแม่งานนะครับเนาะ เพิ่นติดต่อสาวคนนี้ผ่านยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะครับ ผมก็เสียวนำอยู่นะครับนะ ถึงจะบ่หล่อบ่ต้มกันกะวิธีการมัดคอต่อแขนอยู่หมู่บ้านเขาเนี่ย ในเมื่อมันมีกฎหมายตัวนี้เป็นกระแสมาเนี่ย มาตรา 53 วรรค 5 เนี่ยนะครับเนาะ ว่าคนลาวจะอยู่กินกับคนต่างประเทศ ต้องทำให้ถูกต้องตามประเพณีหรือกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนี่ก็ โอ้ นะครับเนาะ เป็นห่วงหนุ่ม กทม. วัย 60 ปีอยู่ครับเนาะ หัวหน้าณรงค์ฤทธิ์นะครับ ขอสงวนนามสกุลนะครับเนาะ หัวหน้าณรงค์ฤทธิ์ ถ้าผู้ใดอยากบอกอยากแนะนำเพิ่นก็ไลน์มาได้นะครับ ผมจะเอาไลน์หัวหน้าให้คุยกันนะครับ หัวหน้าเพิ่นก็อยากรู้ความจริงว่าเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดนะครับนะ เพิ่นก็จะนั่งรถโดยสารมาลงมุกนะครับนะ นัดยูทูบเบอร์ฝั่งพุ้นกับผู้สาวอยู่สะหวันนะเขต ก็สิได้เหมามอไซค์เป็นรถเช่ามื้อละ 300 หา 350 อยู่สะหวันนะเขต ผมก็แย้งเพิ่นว่ามันบ่เคยได้ยินว่ามีนะครับ คันว่ามีอยู่มอไซค์สะหวันนะเขต ผมก็สิจอดรถไว้อยู่นี่ละ ผมก็สิข้ามไปขี่มอไซค์สิสะดวกกว่านะครับ ดังนั้นนะครับ ผู้ใดฮู้ว่ามีมอไซค์เช่าอยู่สะหวันนะเขต ไปเที่ยวได้ สปป.ลาว มีมอไซค์เช่าบ่อยู่แขวงสะหวันนะเขต ในตัวเมืองนะครับนะ แต่ว่าแถวเซโนก็บ่มีแล้วล่ะนะ ตามที่ผมรู้นะครับนะ หรือมันมีก็บ่จักนะครับ แล้วก็สอง ถ้าเช่ามอไซค์ไปหาสาวนี่ ยูทูบเบอร์มารับเอานี่ก็ประมาณ 100 เกือบ 200 กิโลนี่ มันก็จะ นั่นแหละครับ ที่เอาเครื่องเอาของไปฝากสาวมันก็สิบ่ได้หลายนะครับเนาะ สิเหมารถมันก็หลายหมื่นนะครับ เป็นหมื่นๆ นะครับ เหมารถไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ จุดหมายในการเว้าเรื่องนี้นะ ผมติดใจประเด็นเดียวก็คือว่า ถ้าหัวหน้าเพิ่นไปขอไปหมั้นไปผูกแขนเนี่ย มันสิถูกจับบ่นะครับ เพราะว่านี่แหละครับนะ แล้วก็ให้นอนกระต๊อบข้างบ้านของคุณพ่อคุณแม่สาวเนี่ย เพื่อบ่ผิดประเพณีวัฒนธรรมนะ ให้ออกเรือนตอนนั้นนี่แหละ ผมเสียวตอนนี้แหละครับเนาะ นี่แหละครับ เลยทำคลิปสอบถามอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว ผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับนะ หัวหน้า กทม. ที่รอดบ่นะครับ เพิ่นก็มีเงินแล้ว เพิ่นก็สิเตรียมไปแล้วประมาณ 40,000 หา 50,000 บาทนะครับ กินเลี้ยงพิถอพิธีผูกคอผูกแขน ค่าจดสมุดปึ้มค่าหยังก็สิเตรียมไปเพียงพอพอดีแหละครับเนาะ นี่แหละครับ เพิ่นปรึกษาผมมา ผมก็เลยปรึกษาออกคลิปนี้ไปต่อนะครับนะ เพื่อมีเอฟซีคนที่รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีในการขอสาว ในการแต่งดองสาวในแถวเมืองนองนะครับเนาะ ติดชายแดนเวียดพุ้นแหละครับ ก็บอกคอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ เพิ่นก็เบิ่งคลิปอยู่นะครับ เพิ่นอาจจะได้รู้ เพิ่นอาจจะเอาความรู้ที่ท่านคอมเมนต์เข้ามาแล้วไปปรับปรุง ไปดำเนินชีวิตในการขอสาวครั้งนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นขนาดอยู่เมืองอัศพร พี่นัทยังมาขออยู่เมืองไทยนะครับเนาะ จั่งหัวหน้าคนนี้เอกสารครบบ่ครบ บ่มีใบรับรองหรือบ่มีใบจดทะเบียนเนี่ยก็เสียวนำอยู่ครับเนาะ แต่ว่าถ้าเพิ่นยืนยันว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่สาว ทั้งเจ้าโคตรเจ้าตาฝั่งพุ้นยืนยันว่าบ่มีปัญหาก็น่าจะบ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ ผมให้กำลังใจทุกคนนะครับ สำหรับที่มักสาวลาวนะครับ อยากแต่งดองกับสาวลาวนะครับนะ สูงวัยไทยเฮา หรือสูงวัยไทยต่างประเทศ ผมให้กำลังใจทุกคนครับนะ ให้มีความสุขในการครองเรือน สวัสดีครับ